เลี้ยงหาย
กลัวซ้ำมะนาวนี่
ตาไปเวียงก็จะลงมาขางัวมาขางัว
ขางัวอยู่ไส
ขางัวอยู่เพื่อนแม่ นี่ไป งาน
อ๋อเขาฝันบ่
แต่นี่ฝันคือยังได้วะ
สบายดีพี่น้องยามเช้าๆเมื่อกะมานี้
คือแต่เมื่อวาน
ได้นอนอยู่ที่คืนนี่นอนจักโมง
โอ้ยเราไปนอนแล้วเฮ้ยโสยังสบายดีพี่น้อง
คนกันไฮโลได้เขาฮอดแจ้งติ
จักบ่ฮู้
โอ้ บ่ได้พันติเฮ้ย โอ้โก้ แล้วกัน
เขียนหนังสือ
อย่าใส่อยู่เทิงนี่ เออ ออกมาทอนเท่าสิขึ้นไปจับเลขแล้วได้นี่ เออเบิ่งๆเอาใส่หมวกนี่แหละเว้ย หมวกไผนี่ เอาใส่หมวกนี่แหละถือดูหมวกแม่มันนี่ เออ
เขียนหนังสือ
ตายสบายผู้ฮู้ผู้ดีถ้าเขียนหนังสือ จับเลขได้เฮ้ยวันที่1เว้ย เฮ้อ <laughs> ตั้งเท้าตั้งกล้องก่อนเด้อ เขียนหนังสือกับไผใช้มิกเด้ หึ มิกเด้อสะ มองเท้าตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง วันที่1พี่น้อง ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะขั้นบุถือกับบ่ว่ากันนะพี่น้อง หมวกไข่กับเท้ายืมนี่ไปนั่ง โอ้ยอุ่นใช่ปะอยู่ในเทิงคืออุ่นใช่ปะ เขียนหนังสือ สวัสดีท่านผู้ชมยังมาหาเถาพี่ ไม่ใช่มิกบ่ทำนะ เอาอันหนึ่งเด้อเอาเลข2โตไปเด้อพี่น้องเด้อ แต่เศร้าเนาะตอนนี้เนาะเจ๊ดำก็หากนมาหากับเขากับกำลังสีกหากับไอ้พอที่แท็กกันได้เบิ่ง ลูกสาวกับขาของน้ำ ยับอันหนึ่งลูก อ่ะคือเบิ่ง เอาเลข2โตก่อน ใส่1พี่น้อง1 1เนาะอาจสิบ่เห็นคักเนาะแต่เฮาสิบอกเอาเด้อ เดี๋ยวสาวห้ามก่อนเด้อ ห้ามก่อนอย่ายกอีก
ยกอีก
เออยกอีก อ่ะเอาอันหนึ่ง อ่ะคือว่ะ <laughs> 13พี่น้อง13 เจ๊ดำไปนอนอยู่ฮะกับมา นั่นก็สิไปนอนคือคืนจนกระทั่งสังฆทานดูเขาอันนั้นแหละเนาะพี่น้อง13พี่น้องจัดไปเลข2โต บ่ถือกันจะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เลข3โตบัดนี้ เอาอันหนึ่งลูก อ่ะคือ สองมาแล้วพี่น้อง อันนี้เลข3ตัวเด้อ2มาแล้ว เดี๋ยวเท่าอันห้ามก่อนเท่าห้ามตัวนี้ก่อน ยังจบ เท่าห้ามแล้วก่อนยังจบ
เจ้าอี
มาห้ามบ่ได้พันบ่คืน
จังก็ตือบ่
บ่ได้พันบ่คืนนี่นะ
จังก็ตือ จังก็ตือ
เอาไปก่อน
จังก็ตือ
อ่ะ จกเอาอันหนึ่ง
อ่ะ
เอาหนึ่งเด้อ
พาไปอ่ะ
เด้อ สามยังลูก36พี่น้อง36เดี๋ยวจะพึ่งลูกเถาอันนั้นก่อน เถาห้ามก่อน เอาอีกอันหนึ่ง365 365พี่น้องแต่ว่า อันนี้ก็สิเล่าความฝันที่บ่าวบอยฝันเนาะว่าฝันเห็นพญานาคอยู่ต้นคามเพิ่น2องค์ เนาะต้นคามหน้าห้านแล้วก็ พ่อน้องอายพันขึ้นสิเมื่อแหละพี่น้องตื่นมาแล้วเมื่อน่ะพี่อ้ายเฮาแหละฝัน ว่าได้ขายงัว2โต ได้เงิน 27,000 แล้วอีหยังอีกเนาะ ได้ขายงัว2โตได้เงินบาทนะ 27,000 เนาะพี่น้อง2โต227บ่พี่น้องหรือจังใด <coughs> แต่ว่า เลขนาคนะมันมีเลขนาคโคกนาคน้ำพี่น้องเขาซื้อเป็นตัวเลขนะทางลาวเขาน่ะเนาะซื้อเป็นตัวสัตว์ นาคโคกนะ26 66นาคน้ำนะ01 105090พี่น้องเอ้ย คืออันนี้แหละก็ซื้อกลับไปกลับมานะพี่น้องเด้อแต่ว่า ก็บ่ให้ใส่ร้ายก็เสี่ยงโชคเสี่ยงทายไปเนาะพี่น้องเนาะ เด้ เท้าสิมาห้ามสิเล่นอยู่นี่ เท้าสิลงแล้วเด้อ เสียงโซ่ <laughs> เสียงโซ่พ่อแก้เหงา มาห้ามเล่นอยู่ละเท้าลงก่อน พี่น้องเอ้ยโอ้ยนั่งกกหมอกเล่นผู้เดียวก็เป็นบักหมามึงเอ้ย พ่อบักแทกมันต้มเบิดบ่หนังเนาะหรือจังใด ป้าพี่น้อง ในเฮือนเจดำ
เด็ก
เฮ้
กระเพรา
ซับอยู่ในสาย โอ้ยเกิบไผคือสีแหล่ค่ะแท้นี่ ฮะซับมึงอยู่ในสาย ตามนั่นพี่น้อง ก็สิกลับลงไป จักหน่อยก็หาเลาะบอกคนเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ
เดี๋ยวเส้นหาแล้ว
ฮอดเลยเด้อีหลีดมาส่งมึงนะไผมาส่งซะ ฮะ เออมันเห็ดมันมาสองลบ
ส่งไปอยู่ก่อน
มาสามลบ
แล้วก็มาส่งบักเส้น
<laughs> สี่ลบพี่น้องเอ้ย ส่งเอื้อยยายจอยนะส่งน้องเทนส่ง อันเจดำส่งแม่น้องเทนพี่น้องเอ้ย4 ลบ 8 ลบพอดีมึงตาย <laughs> นายสายบักอันนั้นเด้บักหน้าเด้ย มาพี่โดมาพี่มา
เพื่อมันนอนกัน
โอ้ยมัดบ่กินกูนี่เด้ <coughs> นอนกับบ่ฟันเมื่อคืนนี่ก็ได้
บ่ได้พันกัน
บ่ได้ฟัน มีแต่เห็ดหยังแล้วก็สิเข้าไปโม้บุญเนาะเออไปแผ่บุญ เมื่อเอิ้นนะเพราะวันประกาศสังฆทานอยู่บ้านห้วยม่วงหม่องยาพ่อตาย
อยากลงบ่ ลงมาบ่
พ่อมันไปไสซะ บ่ได้มานั่นรีวิวเที่ยงใจดำแต่โดนเนาะพี่น้องมีแต่งานกับงาน
มาแม่จะเอา
สวน สวนกับต้นบ่ได้ลงไก่เลยสวนก็จักเป็นอะไร เออน่ะมึงบกแห้งเนาะเฮ้ย
มาที่กา ที่กายมา มานะแม่จะลงนะลูก
FC เพิ่นถามว่าอัน อ้ายน้องบ่าวดาวผู้ลูกอันแม่เก่าน่ะอยู่ไสเขาได้ลูกได้เมียเบิดเลย ไปทาง โนนสมบูรณ์ไปอยู่บ้านลูกบ้านเมียเบิดเนาะพี่น้อง ของแม่เขาก็เสียเลยเด้ เมียเก่า พ่อบ่าวดาวน่ะเพิ่น เสียแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมาเถินคันสิลงก็ได้ มันคือหนาวแท้นี่นะสิลงมาหยัง มันหนาวนี่นะ เมียเก่าเพิ่นเสียแล้วเพิ่นตายแล้วเนาะพี่น้อง มันตายแต่หึงแล้วบอก ป้าขี่งัวในหน้าพาราหะนะ โพดโพดำกำห่ำอยู่ โอ้ยกินข้าวกันยังอีกเด้พี่น้องเอ้ย
เพื่อนกับบ่กินข้าวแรกก็กินขนาดนั้นจ้ะ
เมื่อคืนเนี่ย แมงเทนแหดีแท็กลงไปเอาปลาแห้งมาซุเพิ่นนั้นป่นกินพี่น้องเอ้ยอยู่หานสีเขียว
เออครับ
อันเสียงแซวๆกันนั่นแหละก็กินก้อยกุ้งกัน ก้อยกุ้งกับหมกปลาซิว
โอ้ บ่แม่นกุ้งดอกมีแต่ปลาซิว
หาว่าสิลง
บ่ ได้มีกุ้งคือตะกี้ได้เฮ้ย
อ่ะลงแล้วแม่ มันเบิดแต่เนาะ อยู่เทิงน่ะบ่ได้หนาวได้
ก้อยให้ก็บ่ได้ซิมได้เซิมกับผู้ก้อยกัน
มันบังอันนี้พี่น้องบ่ได้หนาวได้เนี่ย
ไปลงค่ะสิลงน่ะ
ไม่ฮู้ข้างเนาะเล่นผู้เดียวงอมแงมงอมแงม ป้าน้ำเขายังหลายเนาะน้องนี่เนาะ
อืม
มะม่วงมันคือจับดำกูผู้ฮดใส่ผุ่นมันคือบ่จับของกูนะ
โอ้ยเขาโหดบ่ได้อันนี้นะ
มึงดูผู้บักลายหมากหนึ่ง
คันเขาโหดได้แห่งสิ
มะม่วงโล
จับลาย
ต้นเดียวน่ะก็เป็นหมาก
แต่ก่อนน่ะก็เขาโหดอยู่
ต้นเดียวน่ะก็เป็นหมากกะดีซ้ำพี่น้องเอ้ย
แหละอันนั้นเด้ เคยหลากับอีโน่มาอันตอกไม้ด้านงัว
มึงดูบักหน้ากะเฒ่าแล้วยังดูดนมพอ ลมหนาวพี่น้องเอ้ยสร้างเป็นเดือน4เดือน5สิออกมาเพราะว่า ลมหนาว สร้างเป็นทางไทยเมื่อวานนี่ก็หวั่นอีกเนาะพี่น้องจังได๋ก็ ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยดีเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆทุกคนมีสติระวังตัว ลาวเฮาก็มีลูกหลานอยู่ไทยก็ฮ้อนรนแหล้วเนาะโทรหาแต่ลูกอยากให้มา อยากให้มาซะก่อน
โอ้หาลูกเต้าไปก็ได้
เจต่วนก็ฮ้อนรนอยากให้ลูกมา เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อตามนั้นพี่น้องเอ้ยเอาก็สิลงไปก่อน ลูกสาวสิไปโรงเรียนไปจักสิเฮ็ดกินหยังให้ บางหำบ่ลงไปใกล้เฒ่าลายมื้อแหละ บ่ลงหดสวนบ่ ฮะ มักถั่วมักกะโปะสิตายซะแล้วมีแต่งานกับงาน มางานบ่าวดาวอีก งานบุญพระเวทสีสว่างอีก เจ้าน่ะอุ้ยบ่ได้พากันนั่งบ่ได้พากันพักผ่อนนะพี่น้องเอ้ยงานลีลอ มีแต่งานกับงาน
จะมาพยายามหน้าอยู่
เจ้าน่ะพะลงดำนาอีกแล้วโอ้ยเมื่อยเด้ โอ้อันจับมิกแนวนั้นบ่ โอ้เขาพาจับมิกแนวน่ะ โอ้โอ้อ้าวแน่ฮักเรียบร้อย
จาม เหาะแต่ไม่ใหญ่
ฮักแล้ว
อ้างแล้วก็พุ้นแล้วบัด
บ้านห้วยม่วงพี่น้องเอ้ยเมียนบ้านห้วยม่วงบ่ดำเมียน
อืม
พี่อ้ายได้ ได้ลูก3คนเขาก็ได้ลูกได้เมียเบิดแล้วไปอยู่เฮือนลูกเฮือนเมียเบิดแล้ว แต่แม่พี่อ้ายน่ะก็บ้านห้วยม่วงเนาะคนห้วยม่วงพี่น้อง เรายังอยู่บ่เฮ้ย
เสีย
ฮะ
เสียอะไรวะ
ปีแล้วนี่กูยังเห็นอยู่เนาะ เพิ่นเอาพอห้างพี่น้องเอ้ยยายจอยนะ ตะกี้เฮาก็บ่จักได้เฮาก็มาหวังรู้จักหวัง นี่แหละ
ฮู้อยู่แต่หากฮู้แต่ว่าแต่เขามีลูกจักคนน่ะฮู้อยู่ว่ามีลูกนะ
กุ นั่นแล้ว เฮ้อเฮ้อ หยัง ลูกเพิ่นก็ซอยล้านหนึ่ง สามคนนะ สามคนน่ะล้านกีบ ล้านกีบรวมเป็นเงินบาทก็1,000 กว่าบาทพี่น้อง FC ถามกับบางคอมเมนต์บางคลิปก็สิบ่ได้ตอบได้พี่น้องเอ้ยกดใจไปเนาะ ก็สิอย่าถือสาได้พี่น้องเอ้ย บางคอมเมนต์เพิ่นก็ด่าก็ว่าเฮาก็เออผ่านไป บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมให้ได้ยอดวิวเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์คำติชม ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคนผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่เคย support ตลอดมาเนาะเบิ่งแยง ครอบครัวเฮาแล้วก็เอื้อน้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สบายดี